也会。 In the very common crisis, everything's in order in a black hole. <laughs> the only thing to pity is the past, though. A bloody memory's happiness of Basco. Remember when you used to be a rascal? Oh, the boys a slag. The best you ever had, the best you ever had. Double R, and pencil. All oh, the boys are slag. The best you ever had, the best you ever had is just a. Uh... LA I ah! Mean, uh... Ah!

ไม่กล้าทัวร์ครั้งที่หนึ่งโดย R.O. ตอนนี้เว้ยแม่ประมาณเกือบทีสองละ,ะอยู่ที่ไหนแม่ไม่รู้แต่นี่แม่คนขับรถเว้ยเพิ่งเคยเจอกันไปบิ๊กไปทัวร์ครั้งนี้รู้สึกไงวะรู้สึกมันโคตรต่อไปคุยกับน้องเราน้องเล็กของ m y p เว้ยใครวะ The Best เบ้มึงยังไงวะทัวครั้งเนี้ยจบสิที่ชิวอะชิวอะ ีสองกว่าแล้วหันหน้าคณะทัวร์คุณลุงโรดอาโอของเราต้องคุยเขาหน่อยว่าสําหรับทัวร์วันเนี้ยเขาคิดยังไงเขาามีแผนหรือเปล่าโอเคลองเจอเขาโยออาโอมาหาน้องครับปล่อยแม่น้องล่วงเลยไม่ได้จับเดี๋ยวโลกโลกนี่ยังไม่ได้สัมภาษเลยโลกก่อนเยคุณอาโอผมถามคำนึงคุณให้พวกผมอาจกยานันทำเฮี้ยอะไร มาทำเพี้ยครับจริงมาทั้งวันโซ่ผมยังไม่ตึ่นเลยโอเคงานหน้าเจอกัน เอาตอนนี้เกือบตีห้าแล้วไม่ไม่กล้าทัวร์ครั้งหนึ่งจบผม,มอยากรู้ว่าเอารถจักรยานมาทำเฮี้ยอะไรไม่ได้ขี่เฮี้ยอะไรเลยเอามาทำเฮี้ยอะไรเป็นไงครับปาร์ตี้มันเฮียเฮี้ยเตือกันทัวบบ่วหน้าเป็นไงวะเดอะเบสเอาจักรยานมาทำเฮี้ยอะไรแม่งมาครบเลยจักรยานทุกคน